อันนี้นะครับ น้องนัทสามนะครับ น้องนัทสาม เตรียมตัว น้องนัทสามนะครับจะม้วนให้นะครับ ถ้าเกิดอันไหนมันม้วนเสียแล้วอ่ะ เรามาเกี่ยใหม่อ่ะ ก็ไม่ได้นะ ครั้งแรกต้องได้เลย ถ้าเกี่ยใหม่แล้วก็แข็ง
แล้วก็เอาเอาตรงนั้นออกมาเลยสิตรงนั้นอะ เอาเล็กอะเขี่ยออกมาเออเขี่ยออกมา
มันก็จะแข็ง อ้าวลุย
เอาเร็วๆลุยซะ
อันนี้ดูฝีมือน้องนัทนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ สวยอันแรก อันที่สองเริ่มไม่สวยแล้วครับ
ใช่
เริ่มขี้เหร่แล้วครับ
เริ่มกิเลสแล้ว อืม
เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า อันนี้ต้องสวย นี่ สวยจริง สวยจริง
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวเออมันม้วนสวยแล้วอันนี้สวยสวยสวยนี่สวยมาก
เออสวยจริง อันนี้ไม่นับนะครับ อันนี้ฟุก
<laughs>
เฮ้ย อันนี้ อันนี้ฝีมือ
อืมอืม
อ่าสมมติได้
เอาต่อมา
พอได้ พอได้
อันนี้ทำไมมันห่างแท้บางช่วงไม่มี
ตรงกลางมันเย็น มันไม่เย็น
อืม
อันนี้ดูผลงานน้องนัทนะครับ
อืม
สวยหนึ่งงานนะครับ ถือว่าพัฒนาขึ้น ครั้งที่สามนะครับ เหมือนช่างแกะสลักเลยนะครับ ถือ เหมือนช่างแกะสลักน้ำแข็งนะครับ ถือ ถือเกียงแบบนี้ น้องนัทต้องเขี่ยอันนี้ออกมาก่อน น้องต้องเขี่ยอันนี้ออกมาก่อน
อืม
เออ แล้วก็ทำได้แล้ว ก็สลักต่อได้